ได้มาเกิดไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ไม่ได้มาเกิดนี้สูญหายไปไหน ผู้ที่ไม่ได้มาเกิดก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ เพียงแต่อยู่ใน ภพชาติที่สูงสุดอยู่ในสวรรค์ที่ชั้นที่สูงสุด คือสวรรค์ชั้นพระนิพพานนี่เอง อย่าไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวปฏิบัติถึงขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์แล้วได้นิพพานแล้วจะสูญหายไป จิตไม่มีวันสูญ สิ่งที่จะสูญหายคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นโทษกับจิตใจ คือกิเลสตัณหาโมหะอวิชชาต่างๆสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะสูญออกจากไปจากใจ เหมือนกับเวลาที่เราเอาเสื้อผ้าไปซักนี่ สิ่งที่จะสูญจะไม่ใช่เสื้อผ้า ซักเสื้อผ้าเสร็จเสื้อผ้าก็ยังอยู่ สิ่งที่สูญจากเสื้อผ้าคืออะไรคราบสกปรกต่างๆกลิ่นเหม็นต่างๆพอได้รับการชำระด้วยการซักแล้ว เสื้อผ้าก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เป็นเสื้อผ้าที่สะอาดบริสุทธิ์ เป็นเสื้อผ้าที่น่าสวมใส่ จิตใจแบบเดียวกัน จิตใจที่ได้ชำระโดยด้วยการภาวนาสมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนาแล้ว จิตใจจะเป็นจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจาก ความทุกข์ความวุ่นวายใจต่างๆปราศจากความเศร้าโศกเสียใจปราศจากความวิตกกังวลห่วงใย ปราศจากเรื่องราวต่างๆที่เรากำลังวุ่นวายกันอยู่ในขณะนี้ จะไม่เข้ามา สู่จิตใจของเราเลย ถึงแม้จะอยู่กับเรื่องราว ที่เคยทำความวุ่นวายใจให้กับเรา พอจิตได้ชำระจนบริสุทธิ์แล้ว เหตุการณ์ที่มากระทบใจก็จะเป็นเหมือน หยดน้ำบนใบบัวเนี่ย หยดน้ำกับใบบัวนี้มันจะไม่ซึมเข้าหากัน หยดน้ำลงไปบนใบบัวหยดน้ำก็ยังเป็นหยดน้ำอยู่ไม่หายไป มันไม่ถูกใบบัวดูดเข้าไป แต่จิตใจของผู้ที่ยังไม่สะอาดบริสุทธิ์จิตใจของพวกเรานี้ พอมีเหตุการณ์มากระทบนี่มันจะดูดกันเข้าไปเลย พอมีเรื่องมีราวอะไรข้างนอกปั๊บมันจะใจเราจะสั่นขึ้นมาทันที จะวุ่นวายขึ้นมาทันที เป็นเหมือนกับหยดน้ำบนกระดาษ หยดน้ำบนกระดาษซับนี่พอหยดปั๊บนี่มันจะถูกกระดาษซับดูดหายไปหมดเลย